ให้เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาทดสอบ hand spinner หมุนได้กี่นาทีเออก็ อะไรไม่รู้นะ มา ขอเอาเวลามา นาฬิกามา โอเคนะ ก็จะเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสาม ก็ที่มันหมุนอย่างนี้ก็เพราะว่ามันหมุนเร็วจัดนะคะกล้องมันจับไม่ทัน สามสิบวิแล้ว yes ก็ตอนนี้ก็สี่สิบวิแล้วนะคะ ก็ ก็ ดูสิได้เท่าไหร่กี่วิกัน โอ้มันหมุนสวยมากเลยนะ โอเคค่ะหนึ่งนาทีเรียบร้อยณจุดจุดจุดนี้จุดจุดจุดนี้ มา ยังหมุนอยู่นะ โอเคนะคะ เราไม่ได้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น แทมแทมแทมก็รอให้มันหมดจนหยุดเลยนะคะ อันนี้ยังหมุนอยู่ ยังหมุนอยู่นะ ตอนนี้ณจุดจุดนี้กำลังหมุน หยุดแล้วค่ะ ก็ ได้ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวินะคะ ก็ มันน่าจะอยู่ที่แรงหมุนด้วยนะ อย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องอยู่ที่แรงหมุนด้วยนะ สมมติถ้าไม่หมุนอย่างเงี้ย ค่ามันจะไปถึงหนึ่งนาที มันต้องหมุนอย่างนี้เนี่ย อือ The Flash เลยคุณไหม อ่ะ ดูนะ เนี่ยลองดูใกล้ๆสิ ดูข้างใต้ดิ สวยไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ